อะไรอย่างเงี้ยน่ารักเนาะ
ครับ
เล่นนิดๆหน่อยๆพอกับพอปากขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับ
ดุกดิกดุกดิกตลอดเวลา แล้วสื่อก็จะชอบ <laughs> คุณป้างตำกุ้งสดเผ็ดพอดีนะตำลาวนะใส่ถุงนะป้างนะ
ลูกค้าเยอะมากด้วย รอ
ปางป้าง อ๋อ เขาอยู่เดียวกันใช่ไหม เอาคนละคนโอเคได้เลยอันนี้ของไทยตัวหนังสือไทยโอเคได้เลยใส่จานนะ ตำกุ้งสดแล้วก็ตำลาวนะครับ รอสักครู่นะต่อเดี๋ยวพ่อค้ากุ้งสดนะครับคุณโซดา คุณโซดาไหมคะโอเคได้เลยต่อนะโซดานะเตรียมตัวนะ เอาไปเลยเพราะว่ามัน ลูกค้าเริ่มแน่นนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะครับ ร้องเพลงหมาฉี่ใส่สังกะสียังเพราะกว่าเห็นไหมพ่อค้าพยายามพิสูจน์นะครับ เราไม่ร้องไม่เพราะตรงไหนนี่อะไรอย่างนี้อะไรประมาณนี้พยายามปรับนะครับในสิ่งที่เขาติวิจารณ์นะครับ
ไม่ อ่า
ก็เคยเป็นศิลปินอยู่เนี่ยค่ะขึ้นเวทีไทยบุญเนี่ยเพราะธรรมดาเนี่ย
อ่า จริงเหรอ เออ
นะ
ไม่ธรรมดา
ดังนั้นคือพ่อค้าไม่จำเป็นต้องมาอธิบาย นะครับก็ลองมวนอยู่มักลองเพลงค่ะนะครับฟังโหลดนะครับ บ่มักคือมาฟังกะสันบ่เข้าใจ
เออ แมนแมน
นะครับบ่มักคือบ่ เขามาฟังสดอก หายใจทำอะไรก็ผิดต้องพลัง ความชั่วเนี่ยเยอะกว่าความดีมากๆนะ
จริงๆแล้วเป็นคนดีจริงๆ
เป็น
สวัสดีครับคนดู5
แล้วเราก็ดี
คนนะครับ
ก้องศรัณย์ก็เหมือนคนอื่นล่ะค่ะไม่เคยคิดคำว่าดังมีกระแสนู่นนี่นั่นนะครับไม่ดังดังไม่ดังพ่อค้า
ก็มาให้กำลังใจพี่ก้องหน่อยนะครับทุกคน
เห็นไหมที่ผ่านมาก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไลฟ์สดเนี่ยคนไม่ดูนะครับ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง7 ชั่วโมงนุ่นไม่มีคนก็พูดอยู่นั่นแหละ <laughs> พูดอยู่คนเดียวนะ
อ่า
ความโด่งความดังเป็นแค่ฉากครับ เราจะทำความดียังไงนะครับ อยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านี้ยังไงนะเนี่ยสำคัญมากกว่านะครับการวางตัวนะครับการปรับตัวนั่นเองเนาะนะครับและที่สำคัญคือโฟกัสนะครับในส่วนของงานอันนี้ตำราว40 บาทนะ
ตำรา40 บาทนะได้เยอะมาก
หลายป่ะค่ะหลายเนาะ
ได้หลายมาก
หลายนะกุ้งสดนะป้างนะ ตำ กุ้งสดนะ ผักกะลำยิบใส่โป้งก่อนเด้อนะครับสวัสดีค่ะ แต่ถ้าได้กินกาแฟก็โอเค <laughs> พ่อค้าสู้ชีวิตลูกค้าสู้ชีวิตยิ่งกว่าค่ะเอ็มมาเพนล่อนะครับ ดังนั้นอย่าคุยกับพ่อค้านะ <laughs> ดูกันเพลินๆคุยกันได้นะมันเงียบนะ กลัวไหมกลัวเอามีดช่วงอย่างนี้ไหม
ใช่ครับได้เยอะมาก
กลัวอยู่ครับ กลัวอยู่ครับ
ราคา 40 บาทเมื่อกี้นี้
ไม่ต้องกลัวค่ะ
อันนี้ราคา 40 บาทนะ
กลัวไส้ทะลุ
คือได้เยอะมาก
กลัวใช่ทะลุ
แล้วก็ราคาไม่แพงนะทุกคน
ทำอย่างเงี้ยอันตรายนะ safety
ก็คือเริ่มต้นที่ 40 บาท 50 บาทราคาปกตินะ
first ด้วยนะเด็กๆนะอย่าเรียกลอกเลียนแบบ
หลายคนคิดว่าแบบมันจะ
ก้องศรัณย์มีครูนะ
ราคาจะแพงไหมอะไรจริงๆไม่แพงนะราคาแกจะไม่ขึ้นนะ
เหมือนศาล เจ้าปู่ย่าเวลาเขาแทงอะไรคล้ายๆกันเลยนะครับทุกอย่างมันมีครู
ราคาปกติ เนี่ยอยู่ที่ตลาดรถไฟอุดรนะมาได้นะร้านก็จะเปิดประมาณ6 โมงนะถึง
สำคัญคือ safety first นะครับปลอดภัยไว้ก่อนนะ
ปิด ประมาณตี 2นะ
เป็นทุกเมื่อค่ะการทำ cooking งานครัวหรือโรงงานอุตสาหกรรมเหมือนกัน ใส่รองเท้า safety นะครับหัวเหล็กเนี่ยเพื่ออะไรนะครับเพื่อที่จะ
อันนี้เป็นตำกุ้งสด
นี่แหละนะครับปลอดภัยไว้ก่อน อันนี้เรากุ้งสดด้วยค่ะกุ้งตัวใหญ่ๆนี่
กุ้งตัวใหญ่มากนะทุกคน
ตัวใหญ่ตัวใสนะครับ ไสยศาสตร์ใส่หัวไปเลยจ้า ตัวใหญ่จริงๆนะครับนี่ ได้ซีตัวหาตัวแล้วแต่ใส่แล้วแต่วันเด้อนะครับทุกคนเด้อนะ
โอ้โหลูกค้าล้อมรอบ
พอเนาะ130 บาทแล้วสองอย่าง ว่าอันนี้ว่า